ชาวเมียนมายังคงข้ามพรมแดนเข้ามาซื้อสินค้าในฝั่งไทยเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็การขนสินค้าก็มีเพียงรถจักรยานยนต์พ่วงข้างแล้วก็รถล้อเข็นขนข้ามไปเพียงเล็กน้อยในลักษณะสินค้าติดตัวเท่านั้นหลังจากด่านพรมแดนจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาได้แจ้งให้ผู้ขนส่งสินค้าทราบว่าตั้งแต่วันที่ 4-5 ตุลาคมที่ผ่านมาจะเข้มงวดเรื่องการนำเข้าสินค้าจากฝั่งไทยบริเวณสะพานแห่งที่ 1 ไปยังประเทศเมียนมาโดยกำหนดให้นำเข้าสินค้าข้ามสะพานเข้าไปยังท่าขี้เหล็กได้ครั้งละไม่เกิน 10,000 บาทเท่านั้น
กระทบครับ ครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางไอ้ฝั่งพม่าแล้วก็ทางไทยบ้างทางกรุงเทพบ้างอะไรเนี่ยครับ ไม่มีครับผม ยังขายได้ปกติขายได้เรื่อยๆครับ
ส่วนผู้ซื้อสินค้าบางคนที่ซื้อสินค้าจำนวนมากก็อาจจะไม่สะดวกเพราะว่าต้องนำสินค้าข้ามสะพานข้ามลำน้ำสายแห่งที่ 2 ซึ่งอยู่ห่างออกไปอีกประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับแต่ว่าผู้ซื้อสินค้าที่ไม่ได้ซื้อมากก็ไม่มีผลกระทบมากนัก
คนซื้อก็เหมือนเดิมนะคนแถวนี้ก็เหมือนเดิมแหละ ไม่ได้ลดลงอะไรเขาก็มีเส้นทางของเขาบ้างเนาะที่มาทำด้วยค่ะ
ก็ซื้อขายยังปกติเนาะ
ปกติค่ะ แต่ไม่รู้นะในกับคนของเขาเนี่ยคนที่นำสินค้าเข้ามาอาจจะมีเรื่องอุปสรรคนิดๆหน่อยๆ <laughs> แต่เขาก็ขึ้นสินค้านะเขาก็ขึ้นสินค้าอาจจะไปกระทบกับคนที่ซื้อกินเนาะ คนที่ซื้อกิน
สะพานข้ามลำน้ำสายแห่งที่ 2 ก่อสร้างตั้งแต่เมื่อปี 2547 รัฐบาลไทยและเมียนมาตกลงใช้สะพานแห่งที่ 2 เพื่อเป็นจุดขนส่งสินค้าข้ามแดน ส่วนสะพานแห่งที่ 1 นะครับจะใช้เพื่อการเดินทางเข้าออกของประชาชนทั้งสองฝั่งประเทศและนักท่องเที่ยว สำหรับมูลค่าการค้าบริเวณด่านพรมแดนแม่สายเมื่อปี 2565 ที่ผ่านมามีมูลค่าการส่งออกกว่า 1.7 หมื่นล้านบาท ส่วนใหญ่เป็นผลไม้สด น้ำมันเชื้อเพลิง เครื่องดื่ม เครื่องอุปโภคบริโภค แล้วก็นำเข้านะครับมูลค่าอีก 1,500 ล้านบาท ส่วนใหญ่เป็นสินค้าประเภทพลังงานไฟฟ้า